มาครับ สวัสดี นึ่งท้องแซลมอน นี่ ทางนี้เป็นผักเฮา หอมๆ นี่ดอกกระเจียวมีพี่น้อง กับผัก ทางนี้ก็สิเป็นแมงดา นี่ครับ ย่างแมงดากับไอ้เขือเทศ นี่ทางนี้ก็เป็นพริก กระเทียม หัวหอม ตำแจ่วแมงดา ข้าวเหนียวฮ่อนๆ พี่น้อง กำลังนึ่งว่าซั่น
กินซะ
ใส่แมงดาเลย ตัดแมงดาตำก่อน ใส่สองโตหอมๆ ย่างหอมๆ เลย
เดี๋ยวกลับไปไทยรอบนี้แล้วสิจัดแมงดาไว้อยู่
หน้าฝนค่อยหลายบ้านเฮาแมงดา
กินแกงหน่อไม้
นะครับ เดี๋ยวมาโขลกให้ละเอียดแล้วค่อยใส่พริกที่ว่าเฮาอันนี้คั่วไว้นะครับ ใส่ลงไปตำเลย
สิมาเอาของอยู่
คั่วนี่คั่วรวนใส่น้ำก่อนพี่น้อง พวกพริก พวกกระเทียมเฮา หัวหอม
เครื่องมือมันเหรอ
ตำไปเรื่อยๆ นะครับ ใส่ผงนัวเลย ใส่หลายแซ่บหลาย
นี่ 160 นี่
กดน้ำปลา
นี่ 160 เลยพอดีเนาะ
แล้วก็เขือเทศครับผม นี่ใส่เขือเทศ เพิ่มความนัวอีกพี่น้อง ความนุ่มของเขือเทศ ตัวนี้ปลาร้าเราบ่ได้ใส่ เพราะเราใส่แมงดาให้มันหอม โอเคครับผม เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟนะครับ เสร็จแล้ว นี่สีสันเนาะ แจ่วแมงดาข้นๆ เป็นผักหนังดอกกระเจียวนะครับ สีสันท้องปลาพี่น้องนะครับ ได้เวลาแล้ว แซ่บๆ ในกันบาน ตัวนี้ก็แกงครับผม แกงของหวานแหละ บ่ได้ถ่ายเลย ทั้งแกงทั้งต้มพะโล้ เดี๋ยวตัวนี้เป็นผัดหมู หน้าละผัดครับผม ข้าวเหนียวเฮา นี่ครับ นะครับ แซ่บๆ ในกัน แจ่วหอมๆ แมงดาเลย แซ่บๆ เลย ใส่แค่ตามที่เห็นครับผม ผงนัวแล้วก็น้ำปลา โอเคครับ มาครับบัด นะครับ แซ่บๆ
อ่ะ จวด
เพิ่มสมาชิกสองคน <laughs> ซื้อบ้านเขาทันออกจากบ้านเนี่ย
ไอ้เหี้ย มันจะมา
ก็เลยได้มาอยู่นี่ก่อนนะ จักอาทิตย์ 2 อาทิตย์
สู้ต่อไป
รอเขาย้ายออกจากบ้านพี่น้อง เขาสิได้เอานี่ไปย้ายเขา
เจ้า ติดตามเนาะ
ที่จาดอยู่บ่ บ่เผ็ดเท่าใดดอก
เจ้าเสียเจร่อนตัว
แจ่วหอม
โอ้ ไม่คืออ่อน แข็ง ใหม่
หอมแมงดาเนาะ
เหมือนปลาดุกบ้านเฮา ครับ
อันนี้ท้องปลายังเว้าให้เราฟังอยู่
ท้องแซลมอน
ท้องปลาแซลมอน
มันจะหนึ่งอันนี้มันก็บอกว่าไม่
หึ แม่น
หนึ่งนะ
หึ
หนึ่งมันก็บอกว่านั่นนะ แล้วมันก็จะท้องกันบ่
ก็บ่
เวลาห้ามเห็ดหมกเพิ่นมันก็มา
เฮาหมกมันน้ำบ่ออกเนาะ
อันนี้มันรีดน้ำมันมา
แม่น ยามมันหนึ่งน้ำมันย่อยลงมันก็
มันแข็งใช่ไหม
น้ำมันมันออก
แม่น
เฮาหมกนี่ น้ำมันมันอยู่ในนั้นนะ ก็ต่อยกันจ้ะที่ปลาสุก
แม่น เฮ็ดปลาสุก
ว่าจะมีมันบ่
บ่เดี๋ยวออกมา
นี่ก็เฮ็ดไว้ เขาบ่เอาออกมาทอด
คือบอกอีกเดียว
มันทับลงข้างล่างก็คือ <laughs> ทับลงเลย
ของหลาย
แนวใหม่อยู่เรื่อย แนวใหม่อยู่เรื่อย มันก็เลย <laughs> ทับกันลง
เดี๋ยวถือไว้ก่อนออกมา
มาดอก มา มา มา
เออ เจนออกมา
อุ้ย อุ้ย ใส่ไอติม บ่ให้มาเด้อ
มา นั่น
รักตัวเขานะ บอกเขาบ่ให้มา
อ๋อ
บ่ไหนละแล่นออกข้างนอก บ่ใส่เกิบ บอกบ่ฟัง
อ๋อ แล้วบ่ใส่เพิ่นนี่
แม่ก็บ่
เกิบบ่มาใส่
มาเคลียร์ เออ
ฮัลโหล ฮัลโหล how are you
เฮ้ย เจนอ
มากินข้าวเลย
เต้นอย่างเก่งได้นี่
เอาข้าวเหนียวลูกเร็ว
ข้าวเหนียวห้อยเกลือไหม
อ๋อ
ไข่ทอด
ว่าบ่ได้กินได้บาดอันนี้เนาะ ดอกกระเจียวบ่ครับ
ดอกกระเจียวเอาไว้จนว่า
ดอกกระเจียวจนเหลือ ว่าสิเฮ็ดป่นก็บ่ได้เฮ็ดนี่นะ
มันต้องกินข้าวยังเอาข้าวเหนียวนะ
ปลาเอิญ
กินข้าวเร็ว
น่ากินมิกล่อเสมอ
เรื่องวันหลุด
เอาข้าวเหนียวเลยเนาะ
เดี๋ยวสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ได้ได้ข้าวเหนียว
ครับก่อนแล้วลง
เมนูใหม่ไปเรื่อย
โอ้ปลากินอีกอ่ะ
ว่าเพิ่น
เป็นแบบสีเด้อ
จากทีได้
นำหาไหว้เมียก่อนหน้าเราอะ
ให้นั่งขึ้นมาขึ้นนั่งตรงนี้ก็ นั่ง จะนั่งอันไหน
ไปคุณแล้ว
เจียวแซ่บดีๆพี่น้อง
เราชอบแบบ
อืมเอ๊ะ
หอม
หอมน้ำพริกกะปิโอ้แม่นคนว่า
มันบ่
โอ้สิว่าแมงดา น้ำพริกกะปิเลยกู พอดีเผ็ดและลิ้นรั่ว
ไขมันอุดตันเขาต้องกิน
หืม
นั่นแหละลูก
กินข้าวแล้ว
กันนี้
เขาบางใบ ไข่ก็ โอ้ก็มาเทศ
นำหาไหว้อยู่แล้วว่ะ
วิว่าอยู่ในตู้
นั่นเดี๋ยวเราจะจัดมา
ตานั่งด้วย
เนี่ยแตกแล้ว
ยายนั่งยายนั่งด้วยเลยยายยาย
มา
หมูแต่แรกอยู่นี่อย่างนั้น
มันเห็นมันมาอย่างเหงื่อเลย
น่าอยากมาหาจักรพง
พี่หนูผมมัก
เอาอีบ่เบียร์บ่
บ่ จะได้ซื้อได้หนีมาเทไว้นะเพราะฉันเอ๋ว่าสิบ่กินหยังได้มั้ย
แต่ว่ากินน้ำกันเนาะ
มื้อนี้ อาการหนัก หนาลาตาตายกด
คือคนสอน
อืม
ไปแล้ววันนั้น
ช่วงนึงให้เลย ปิดโทรศัพท์ปิดเน็ตปิดโทรทัศน์เลยนอนกินยานอน
ต้องพักผ่อน
พับตาเลยกิน
ก็เริ่มจ้าจานขึ้นมาเรื่อยเดี๋ยวบัด
ส่งเพชร
จากแรกๆว่าเพชร ต้องอาการเริ่มเพชรออกมาเรื่อย
กิน กินข้าวใหญ่กับสเปซไลฟ์ไป
เขาเกิดเรื่องบ่หรอ
เพชรแน่เนี่ยเก่าหน้าเก่าหลังนะ
อยากพอแล้วคนมากินเผ็ด
อืม ยามส้มก็คือจั่งยำพริกกับอันนี้ส้มงัวอยู่
อืม
แล้วแต่จังหวะ
ตำหุ่งใส่4 เม็ด5 เม็ด
นี่อย่างนี้ก็เห็ดแก้ว บักพริกตัวไหนล่ะบักพริกแกฟ้องหันซ้ำ
เอา กินโดนๆไปมันก็มาแล้วเนาะ
พริกผสม
นั่งเลยนั่งเลย
กินเย็นๆทั้งเผ็ด
พ่อไปไหน พ่อไปไหน ที่ไปหาเพื่อนหนูเหรอ
หืม
เออก็กินข้าวจังซั่นตั่ว
เก่งจังเลย
ที่ข่าวบางอย่างเลย
อืม
หิว
เว้าถือคอยอดอยู่หม้อง
แต่ข้าวเหนียวซื่อก็ยังปานกินซื่อๆเดี๋ยวๆมันบ่ได้ใส่หยังในข้าวเหนียว
ดำเอาดำเอา
หืม
ตอนนี้เรียนไหม
บริใส่กัดนะ
อืม
กันนี่
อืม
มันเหี่ยวแดนออมเฮียนอยู่
อะแดนซ่า
เราถือ <laughs> เราก็ถืออีกแล้วมันหิว
กว่าปาเปปาเปวินน่ะ ฮะ ปาเปวินน่ะ
ยายว่าสิออกมา แม่บ่ให้มายายสิมาสะอื่นอืดอืดหายใจกับยางดังพังดังเอือดเอือดเอือดนะเจ้าว่า
เดี๋ยวจะพาไปบู้บ้านตาจักรเดี๋ยว พาไปคาราโอเกะซิงเกีย
เอากำลังใกล้ๆบ้านแกเนาะบ้านเฮาน่ะ
พาไปซิงเกีย
ที่หาตาจักมา
ซิงเกียบ้านตาจักร
อืม
ชอบไหมซิงเกีย
ยางมากคุณนะ ยาย เห็นว่าไปที่น่ะเห็ดนี่กระโตละคุณนะจ๊ะไปเก็บ
หืม
อืม
ใช่หยังล่ะสิ
ไม่ยังหัวหน้า หัวหน้า
ว่าไม่เก้าอี้นั่ง
เป็นมาสกิดเป็นมาสกิดหัวหน้า
ธรรมดาแกสิแล่นขึ้นเก้าอี้เด้
อืม
ธรรมดา
เอาไปเป็นไม่เก้าอี้เหรอ
เก้าอี้ว่าง
หัวหน้าจะเข้าไม่น่าสั่น
อืม
อืม
เรื่องเด็ก เดี๋ยวจะพาเดินไปหาลุง
หาชิมมัน
เอาอีกว่าแต่จักเท่
หืมบ่พอแล้ว
พาไปหาชิมอน
นี่หัวติดต้นเลย นั่งเลยเดี๋ยวนั่งตรงนี้
อะไรอ่ะ
ก็หา
ยิ้มแล้ว
หมดออกมาคือเนาะ
มากุจี้เหรอ
จะนั่งตรงไหน
แปลว่าวันศุกร์นี่เราไปเซ็นแล้วก็เอาเอกสารไปให้ลูก
อืม
เซ็นแล้วเอากลับคืนมาให้ธนาคารแม่นบ่
จังจัง
หรือว่าเอากลับมาคืนมาให้โอ้เอากลับคืนมาให้กุมตัว
เอามาให้เรา แม่นเอกสารตัวนั้นมันใส่บ่ได้แล้วว่ะ
จะไปเฮ็ดผิดแนวใด เสียเวลาเบิด
ธนาคารเซ็นบ่ถืออีหยังแล้ว
บอก
กูแฮ่งฟ้าว
ต้องเซ็นนะ
ต้องเส้นใหม่
เซ็นแล้วก็ยื่นใหม่จังซี่
แค่ว่าไปเอาใบมาเส้น
โอ้ยเด้อ
แม่น
จะเอาไปจากธนาคารเซ็นแล้วก็ บ่ซุคนแล้วก็เอาไปให้เราเราก็สิไปยื่นจังซี่นะคิดว่า
หืม
ว่าเด็กน้อย
แม่เซ็ตกุดสีแล้วบ่ฟักลวก
มันมายากไง
หืม ไปแล้ว
ไปบ้านสุกบ่
จ้ะ
วันศุกร์
เขาจะคอหัวหน้าออกไป
ได้กินมีพอว่าน่ะ
ไอ้คำหนึ่งก่อนนะนั่นน่ะ เจ้าหน่อ
หมุนไปหมุนมา
มาอีกคำหนึ่งเจ้าหน่อ
อ้
อ้ำนี่ก่อน
ไอ้ไอ้ไอ้นะไม่ละ
คนเก่งเลยเนาะ
เดี๋ยวจะพาไปลงซิกเกียซิกเกียบ้านปู่จักร
อ่ะ
เร็วๆอ้ำคำนี้ก่อน
เร็ว
เดี๋ยวจะพาไปซิงเกีย
เอาดูเอากิน
เร็วๆเอาคำก่อนเออนั่นเห็นไหมเก่งไง
เจ๊กะยาคือกัน
เฮ้ยที่ก็อยากเหมือนกัน
เจ๊กะกินหอมแห้ง
สู่ขี้โน่บ่ได้หรอก
ยายมาผู้สาวนี่แล้วเนี่ยรักยิ้มยิ้มบานขนาดเลย
นี่แล้วตัวกินตับเลยเดี๋ยวนี้ ใช่ไหม
เหมือนยักษ์โลขึ้นอย่างอะไรอยู่ในห้องอยู่
ว่า
อันบ่ปากบ่ติ
แม่ว่าแล้วจังมาดูแต่นะจักว่าสร้างหมูเป็นบาปมากอะจ้างเขาเป็นยังจะหวงเป็นผู้ชาย
เออบาลากี้ว่าสิได้น้ำเขาบ่เนาะบ่บ่
หมดค่าคนได้หรอกนะเปิดหน้าเขา
เออแม่มากกับมาเออแม่มากกับมันด้วยกัน
บานทุ่มหนึงแม่มารับด้วยบาน รับไปกินข้าวคันเมื่อยศก็มาส่งใหม่อีก
เนาะจะเป็นเขาเสียลูกเขา
เอ้าก็ฮู้ว่าลูกหิวเนาะก็สิเชื่อแม่มันเลี้ยงเนาะแม่ก็สิสำนึกผิดก็คือเฮ้ยจะมันคือกู ก็ใจบ่เว้านี่ ความหมายนี่แม่นี่สำนึกผิดเฮ้ยสิคือกูคัก
เดี๋ยวจะไปหาตีเขาลูกสาวนั่น
ก็บ่ได้ตีได้อล่ะ
เขามาหาอยู่เฮียนหมดเป็นหยัง มาไปหาเขาอยู่
เอาแม่รับบ่ลาก่อนเร็วๆ เร็วๆเดี๋ยวจะพาไปซิ่งเกียร์บ้านปู่จักรหน่อยเด้อ
คือป้าป้านั่นหลานว่ะ
เหมือนป้าปาเลยมันว่า
โอ้ยบ่
เออ
ก็คือแม่
บ่คือแม่บาลากี้จะคือแม่ เซ็งเลย
รักยี่แม่
อยู่คนเดียวก็ได้มันว่า
แมว
มึงเป็นบ้าบอกก็เลยว่า
เลี้ยงแมว
เป็นผู้ชายมันก็ต้องสืบ
ผู้ชายอบอุ่น
ต้องสืบไอ้ยังก็ชาติตระกูลก็แล้วว่าเนาะ
เอาเป็นยังเพิ่นมาให้น้องจิมมี่กับอัน จิมมี่กับน้องไออันนี้โดดคือทอดตะกุป้าป้า
เดี๋ยวจะไปเอามาเลี้ยงคนว่า มึงเป็นบ้าเดี๋ยวก็เลยว่าจะไปเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยง
เก็บไปหาบุญหมด
เอาแม่ว่าสอบคือความ
เอาแมวมาสอบเนี่ย
สอบเรื่อง
เจ้าหน่อ
เอาไม่ละไม่ละบ่ละบ่ละ
อ้ำเร็วลง
เร็วๆจะพาไปซิ่งเกียร์
มีภาระแบบใด
เยี่ยมแล้ว
มาอีกคำหนึ่งก่อนเร็ว
แมว
จำลูกกูแล้วแต่เลี้ยง
เดี๋ยวนี้เพิ่นต้องมีงบให้แมวเพิ่นซื้อของเล่นให้แมวซื้อให้แมวเพิ่น นี่อุทยานของแมวเพิ่น
ๆเพิ่นว่าซ้อมดูแลเพิ่นว่า
ส่วนดูแลพ่อกับแม่เป็นหยัง
แม่นบ่ล่ะบ่มันสิดูแลบ่ล่ะกันเว้าแน่ห่วยห่วยห่วยมันว่า ขายหยังกระดอกกระเดี่ยมันว่า
ก็เป็นห่วงอยู่
เฮ็ดหยังกระดอกกระเดี่ยมันว่า
มันเฮ็ดน้ำตลอดนี่ล่ะมันบอกคือแต่มันเฮ็ดน้ำเด้มันบอกคือมัน
เว้ามื้อนึงนั่นนานมากเนาะพอขี่รถหนีเนาะ
แต่ไม่แต่มันเนาะตะกอนตีนใจกับมัน
มีแต่มัน
ล้างถ้วยล้างซ้ำกับมันคือกัน
เป็นผู้คือผู้หญิงไปสั่ง
มันเฮ็ดเปียกดี
ร่วมมึงหมดล่ะ
แม่นสิได้ลูกเคยบ่หยัง
จะมาได้ลูกเคย
เดี๋ยวเนาะ
มันเห็นตะกับแบบนั้นที่ฟ้า
ข้างนอกแล้วเจ้าเนาะ
คู่ขาเพิ่นบอกฟีฟ่า
ที่ฟ้าดูที่
บักนั้นก็มาเล่นเกมอยู่นะมัน
เพิ่นมันงานให้กันอยู่หนึ่งงานวัด
มันเป็นงูอันนี้เป็นตัว
โมเกมซี่เพิ่น
ที่ฟ้าเป็นน้องลักกี้ปีนึงมันรุ่นน้อย
เนี่ยอยู่บ้านมันก็บ่อิสระนะบอกฟีฟ่าเนาะ
ของสารเขาเนี่ยปีของสารเรียกลักกี้มันเจอกับซื้อเกมมาที่ฟ้าเขาไม่มีตังค์ฟีฟ่ามันใจเรียกฟีฟ่ามันรูปรอยเนี่ย ใจลูก
เงา
มันไปออกกำลังกายมันมาลักกี้แกทำไงถึงผอมของกูแค่ดมก็อ้วนแล้วมันบริมันพากันไปออกกำลังกายมันเจอแล้ว
พากันไปออกกำลังกายเลยสูง
ลูกรอเดี๋ยวมันเจอแล้วแบบ
มันคมที่ว่ามันคมเด้
พี่ฝ่าพี่ฝ่า
ครับแซ่บๆบานคลิปนี้
พี่ฟ้าลูกกันรวยเจียวไปติดเลยจ้ะ
ครับแซ่บๆเจอกันคลิปหน้าแจ่วก็แซ่บ
โอ้เบิดหลายปาก
ตอนนี้เอาจนเดี๋ยวเครื่องกล่อง
เดี๋ยวไปเรียนออกเหือน
เอา
เจอกันคลิปหน้าครับ
ตะลุนัดยิ้มเลยเนี่ย